สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเผย 7 สาเหตุที่ทำให้เฟซของคุณเข้าไม่ได้ ผมรวบรวม 7 สาเหตุนะครับที่ทำให้เฟซคุณเข้าไม่ได้นะครับ แต่ว่า Facebook นะครับจะมีการตรวจสอบนะครับ 20% ของผู้เล่นทั้งหมดในประเทศไทยนะครับ อาจจะมีคนที่ผิด 7 ข้อนี้นะครับ แต่ยังไม่โดน เพราะเฟซตรวจสอบเพียงแค่ 20% ไปดูกันนะครับว่าที่เฟซเข้าไม่ได้ เป็นเพราะ 7 สาเหตุนี้หรือเปล่า รับชมพร้อมกันครับ สาเหตุที่ 1 นะครับอีเมลที่ล็อกอินเฟซเข้าไม่ได้ ไม่มีรหัสเข้าเมล เบอร์โทรที่ล็อกอินเฟซเลิกใช้งานแล้วนะครับ สาเหตุที่ 2 มีการสลับใช้งานเข้าออกหลายบัญชี หรือเข้าออกบ่อยเกินไป สาเหตุที่ 3 แชร์เยอะแชร์ถี่จนเฟซตรวจจับว่าเราเป็นสแปม สาเหตุที่ 4 อายุต่ำกว่า 14 ปีลงไป หรืออายุไม่ถึงเกณฑ์ สาเหตุที่ 5 ขายของที่ผิดกฎเฟซทำผิดกฎเฟซ สาเหตุที่ 6 ล็อกอินเฟซในเครื่องที่ไม่เคยเข้า สถานที่ที่ไม่เคยเข้า สาเหตุที่ 7 ใช้รูปปลอม ชื่อปลอม ในการสมัครเฟซนี่แหละครับ 7 สาเหตุที่ทำให้เฟซของคุณเข้าไม่ได้นะครับ ถ้าใครมีปัญหาเรื่อง Facebook เฟซเข้าไม่ได้ สามารถติดต่อมาที่ ไลน์ ID ด้านล่างนี้เลยนะครับ เล่นเฟซอย่างปลอดภัย อย่าลืมติดตามช่อง The Peat Brand วันนี้พีโต้เฟซขอลาไปก่อน ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ